สวัสดีครับ อาจารย์นกเขาใหญ่ทุกๆท่าน ผู้ที่รักการต่อนกเขา สวัสดีทุกๆท่าน สวัสดีทุกๆคน ทุกๆอาชีพ ผู้อยู่ไกลอยู่ใกล้ ผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทย ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนา ผู้ที่เข้ามาติดตาม มื้อนี้ได้ออกมาค่อนแลงมื้อนี้ อากาศสิเปิดดีๆเนี่ย ฟ้าก็เปิดละ มันฝนตก มันก็บ่ตกแฮงดอก มันครึ้ม ก็เลยออกมาแถวนี้ แถวตีนบ้าน เอานกพะเนียดมาใส่ เอาเจ้าค้อนออกมาลองเบิ่ง จักสิเป็นจั่งใดดอก เสียงคู่กันสนั่นอยู่กก มิดจัดทั้งนกต่อนกป่า ก็เลยสิพยายามเบิ่ง ถืกให้บ่ ไปเบิ่งนำกัน ไปลุ้นนำกัน พู้นใส่ไว้กกพุ่มๆ พู้นกกใหญ่ น่ะ เสียงนกต่อคู่ ห่วย มันบ่ทันถืกบ่ ไปเบิ่งก่อน นั่น เสียงนกต่อคู่ เสียงเจ้าค้อนคู่อย่างใหญ่เลย นี่ ถืกบ่บุแล้ว เสียงนกต่อได้คู่ผู้เดียว ตอนมันเข้ามามันคู่คักแท้ใดนกป่าตัวนี้ นกสองกุก เสียงหน่อยนั่น นกต่อคู่ เจ้าค้อนคู่ แต่เก่าเพิ่นสิเหียกเด้ โอ้ย บ่ถืกบินออกไปแล้วพุ้นสองตัว โอ้ย มันบ่สู้นกต่อบาดใด ไปเบิ่งใกล้ๆ อยู่ต้นเนี่ย ต้นผัก ต้นกระโดนใหญ่นี่ มันก็เป็นตาเหยียบยากอุบาทว์นกมันต้นใหญ่ ผมบัดใส่ไว้กลางพร้อมเด้ ทางนอกบ่มีหม่องใส่ เสียงเจ้าค้อนคู่ มันคือสิบินออกไปสองตัว นี่ ใส่ไว้ใต้ต้น ใต้ง่าใหญ่นั่น ถืกอยู่บ่หำ เอ้า พะเนียดลั่นอยู่ครับผม บ่แม่น อุ้ย ถืกอยู่ตัวนั้น ถืก ถืก <laughs> ถืกแล้ว ขออนุญาตเอานกลงซะก่อนครับ ครับ เอาลงมาแล้ว นกสองกุกเสียงน้อย โอ้ ลายดีอยู่พุ้น โอ้ ลายปีก สนับปีก ทีจัด มาแล้วตัวแรกของเพนียด เจิมเพนียดใหม่ เพนียดนี่ไปใส่ละ เจ้าค้อนเจิมให้แล้ว หมานแล้วบาดนี้ ขออนุญาตกันด้วยครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ